Six pack some more. Get some more. Six pack some more. Get some more. Six pack.
You know I want it.
Get some more. Six pack.
ก่อนที่เราจะไปบริหารเงินค่ะ อย่าลืมนะคะว่าร่างกายก็เราเป็นสินทรัพย์ของเราอย่างหนึ่งที่เราจะต้องดูแล เริ่มจาก สอง นาที ทุกที่ทุกท่ากับกาละแมค่ะ สองนาทีทุกที่ทุกท่ากับกาละแมวันนี้นะคะคุณขวดน้ำสองขวดนะคะ ที่บ้านก็ต้องมีกันนะคะ หรือว่าเติมน้ำมันได้ฟรีก็เอามาใช้ได้ค่ะในการออกกำลังกายนะคะ วันนี้เราจะออกกำลังกายโดยได้ไหล่นะคะ และหน้าท้องค่ะคุณคะลำตัวเอวข้างนี้นะคะ มันจะได้แบบ เซฟค่ะ ง่ายถ้าวันนี้นะ ยืนดูทีวีอยู่นะ หรือว่าคุณจะบ่นลูกบ่นผัวคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าอย่าไปบ่นด้วยน้ำเปลืองน้ำลายนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาเหนื่อยก็เหนื่อยเครียดก็เครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยแล้วบ่นไปด้วยเอออย่างน้อยเราก็ได้สักอย่างหนึ่งนะอ่ะยืนค่ะคุณคะให้ขานะคะมันเท่ากับตัวสะโพกเราอย่างนี้ ถือขวดน้ำไว้ในมือ แล้วเอาแขนขนานไว้อย่างนี้นะคะคุณเกร็งหน้าท้องไว้เกร็งเกร็งฮึบเออแล้วเหมือนชกลมค่ะ เมื่อเราอยากจะต่อยหน้าผัวเรานะคะ ไม่ไม่ควรไม่ควรไม่ควรทำอะไรร่างกายกันนะคะ ถ้าเขาสวนมาเราก็สู้ไม่ได้ เอาเป็นว่าชกลมละกันนะคะ เอ่อต่อยออกไป แล้วบิดตัวค่ะ บิดตัวไปด้วย แต่ก้นไม่ขยับนะคะเออเอาแต่ด้านบน อ่า ไม่ต้องสุดนะคะ แขนไม่ต้องสุด งอไว้แล้วกลับมา ชกไปเรื่อยๆค่ะ ชกไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกเอง เมื่อยหัวไหล่อ่ะชกต่อ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วย เกร็งหน้าท้องแล้วบิด เกร็งหน้าท้องแล้วบิด บิด เออ นะคะคุณทำไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อยก็หยุด แล้วก็ทำใหม่